จารุณี หงส์จารุ ครูลุกนะคะ จากภาควิชาศิลปะการละคร คณะอักษรศาสตร์ Chulalongkorn University กำกับเรื่องเปิดใจ ซึ่งมาจากละครเพลงเรื่องธีรราชา เดอะมิวสิคัล เรื่องนี้ค่ะได้เคยมีการแสดงโดยมีการจัดร่วมกันระหว่างธนาคารออมสินและภาควิชาศิลปะการละคร เมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว ที่รัชดาลัยเธียเตอร์นะคะ ที่เลือกเรื่องนี้มาเนี่ยเพราะว่า จริงๆในตอนต้น ที่ได้รับมอบหมายจากภาควิชาให้กำกับการแสดงว่าอยากจะให้นิสิตปัจจุบันมีส่วนร่วม แล้วก็ได้ออดิชั่นนิสิตปี 1 และปี 2 เข้ามาเป็นนักแสดงหลักนะคะ ก็คิดถึงว่าการศึกษาศิลปะการละครทำให้เรามองเห็นชีวิตแล้วก็เข้าใจชีวิต ในมุมมองต่างๆนะก็เลยคิดว่าในเรื่องเปิดใจเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของการมองชีวิตในต่างมุมแล้วเนี่ยเราในสังคมปัจจุบันเนี้ยเราก็จะเห็นได้ว่า มันมีความขัดแย้งแล้วมีความ มืดมนอะไรหลายอย่างที่ เกิดขึ้นท่ามกลางสังคมของเรา แล้วก็ทำให้ คิดว่าทำไมเราน่าจะมองต่างมุมเมื่อการมองต่างมุมหรือว่าเข้าใจในอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้ เป็นแสงสว่างหรือว่าทำให้เรารู้สึกที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ การกำกับการแสดงออนไลน์เนี่ยก็ต่างจากเวทีมากนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยนิสิตต้องทำทุกอย่างนะทั้งจัดแสงแล้วก็ต้องตั้งกล้องแล้วก็มีการบันทึกเช็คเทปส่งเทปให้ผู้กำกับดูนะคะแล้วก็ยังต้องโฟกัสบทเราก็จะต้องแสดงด้วย ความที่กำแพงก็สว่างมากนะมีสีทองสีเทาสีอะไรนี่ก็ต้องคิดว่าทำยังไงที่จะให้ มันออกมาเนี่ยอยู่ในที่เดียวกันนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท้าทายมากดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวแล้วก็เพื่อนของนักแสดงที่ได้เข้ามาช่วยจัดช่วยอะไรทำให้นักแสดงก็เบาลงเยอะเลยค่ะ และการทำงานกับทีมเนี่ยก็มีการส่งเลฟกันแล้วก็มีการปรึกษาพูดคุยกันมากต้องขอบคุณทีมงานเป็นอย่างมากนะคะที่อยู่เบื้องหลังในการช่วยส่งทั้งอุปกรณ์เตรียมอะไรหลายๆอย่างทำให้การแสดงที่เราทำกันออกมาเนี่ยออนไลน์ที่มันยากลำบากมากเนี่ยก็ทำให้โฟลว์ไปได้ในเวอร์ชันรัชดาลัยกับเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันก็แน่นอนนะคะรัชดาลัยก็เป็นเวทีที่ใหญ่ การแสดงก็ มีนักแสดงมากมายในขณะที่ เรื่องนี้นะคะเรื่องปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเรื่องออนไลน์ซึ่งนิสิตเองก็มีความจำกัดนะมีพื้นที่จำกัดต้องปรับตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื้อร้องนะคะก็ต้องปรับเปลี่ยนไป กับ การเรียบเรียงเสียงประสานการเรียบเรียงดนตรีเนี่ยก็ต้องทำให้เหมาะสมที่จะให้จบภายใน3นาทีนะคะ50 ปีของภาควิชาก็อยากขอบคุณภาควิชาที่ได้มอบหมายแล้วก็ให้เกียรติที่จะทำเรื่องนี้นะคะแล้วก็ จริงๆแล้วมองไปในตลอด50 ปีของภาควิชาก็ต้องขอบคุณ องค์กรหรือว่าผู้อุปถัมภ์นะคะที่ได้มา สนับสนุนภาควิชาศิลปะการละครในการเรียนการสอนโดยผ่านละครตลอดมานะคะศิลปะจะเติบโตงอกเงยงอกงามขึ้นมาได้ก็มาจากผู้อุปถัมภ์ก็ขอบคุณ ผู้ชมแล้วก็ผู้อุปถัมภ์แล้วก็ อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาชมการแสดง Since 1971 ค่ะ